สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแพรที่มาพร้อมกับความไม่ธรรมดาอีกแล้ว วันนี้แพรพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ไอคอนสยาม แลนด์มาร์คระดับโลกริมแม่น้ำเจ้าพระยา ในรายการ SIAM Check In มาที่ไอคอนสยามวันนี้นะคะ แพรเลยจะมาเช็คอินรีวิวร้านใหม่ๆ ว่าจะมีร้านอะไรบ้าง ตามแพรไปเลยค่ะ และที่แรกที่แพรอยากให้เพื่อนๆมาอัปเดตคือที่นี่เลยค่ะ Starbucks Reserve Chao Praya Riverfront ที่ไอคอนสยามบริเวณชั้น เจ็ด ค่ะ เป็นสาขาใหม่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะ พอเดินเข้ามานะคะคุณผู้ชมก็จะเจอกับโซนนี้เลยค่ะ เป็นจุดจำหน่ายของที่ระลึกค่ะ ที่นี่เนี่ยเขาเป็นสาขาแรกในประเทศไทยเลยนะ ที่เสิร์ฟกาแฟ Starbucks ม่วนใจเบลนค่ะ ซึ่งเป็นกาแฟจากทางภาคเหนือของไทยเรานี่เอง และที่สำคัญนะคะ รายได้จากการจำหน่ายเครื่องดื่มจากกาแฟ Starbucks ม่วนใจเบลน สิบ บาท จะนำไปช่วยเหลือชุมชนชาวไร่กาแฟทางภาคเหนือของไทยเราด้วยค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเป็นสินค้า Exclusive นะคะที่มีเฉพาะสาขานี้สาขาเดียวเท่านั้นค่ะ อีกหนึ่งความพิเศษของสาขานี้ค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นสาขาแรกในประเทศไทยเลยนะคะ ที่มีบาร์ทิวาน่าค่ะ สายแบบที่ชอบดื่มชาเนี่ยจะต้องมาลองชิมประสบการณ์ใหม่ๆ ของการชงชาที่นี่เลยค่ะ อีกหนึ่งมุมสุดพิเศษเลยนะคะสำหรับคอกาแฟค่ะคุณผู้ชมกับบาร์รีเซิร์ฟค่ะ เครื่องทำกาแฟสีนี้นะจ๊ะ มีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยนะคะ บอกเลยว่า Limited Edition มาก ๆ เลยอะอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ค่ะที่แพรชอบมาก ๆ เลยคุณผู้ชม ต้นกาแฟปลูกอยู่กลางร้านแบบนี้เลยค่ะ พอเดินขึ้นมาบริเวณชั้น สอง นะคะ เพดานค่ะ เขาตกแต่งเนี่ยจำลองมาจากเทศกาลโคมยี่เป็งค่ะ ตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่า Stadium Seats ค่ะ เขาจะให้คุณผู้ชมนะคะ มานั่งชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ เพื่อนๆก็สามารถมาถ่ายรูปเช็คอินบรรยากาศสวยๆ แบบนี้นะคะ ได้ที่ Starbucks Reserve Chao Praya Riverfront ที่ไอคอนสยามบริเวณชั้น เจ็ด แห่งนี้ค่ะ สำหรับหน้าร้อนแบบนี้ค่ะ แพรจะพาคุณผู้ชมมากินของหวานเบาๆ หอมละมุนละมุนสไตล์ไต้หวันค่ะ กับร้าน ANG BAO ค่ะ ร้านนี้นะคะเขามาพร้อมกับคอนเซปต์ Taiwanese Finest Teas and Desserts ค่ะ วัตถุดิบนะคะ แล้วก็สูตรเฉพาะเนี่ยเขาส่งตรงมาจากประเทศไต้หวันเลยค่ะ ขอเริ่มที่เมนูที่แพรอยากชิมมาก ๆ เลย เป็นเมนูพุดดิ้งค่ะ พุดดิ้งเต้าหู้นะคะ พุดดิ้งเก๊กฮวยนม หรือว่าจะเป็นพุดดิ้งชานมไต้หวันค่ะ ซึ่งเขาก็จะมาพร้อมกับท็อปปิ้งที่เข้ากับรสชาติของพุดดิ้งค่ะ Herbal Ice ค่ะ เกล็ดน้ำแข็งเขาเนี่ยมีส่วนผสมของน้ำสมุนไพรจีนค่ะ ตัวพระเอกของเขาเนี่ยก็คือเป็นเฉาก๊วยค่ะ มาพร้อมกับท็อปปิ้งซึ่งเราจะเลือกได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นรากบัวเชื่อมนะคะ taro ball นะคะ หรือว่าข้าวบาเล่แล้วก็เป็นลำไยค่ะ มาในส่วนของ Snow Series กันบ้างค่ะ ซึ่งเมนูนี้นะคะเป็นน้ำเต้าหู้ snow ค่ะ เป็นน้ำแข็งที่เขาทำเป็นแบบปุยหิมะ แล้วก็มีรสชาติด้วยนะคะสำหรับเมนูนี้เนี่ยเป็นรสชาติน้ำเต้าหู้ค่ะ กินคู่กับหอมมือลิเยลลี่นะคะ taro ball แล้วก็ไข่มุกค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ เป็นน้ำเก๊กฮวยค่ะ กินคู่กับ brown sugar jelly ค่ะ เก๊กฮวยนม กินคู่กับหอมมือลีเจลลี่ค่ะ ชานมไข่มุกไต้หวันค่ะสำหรับใครที่ชอบเครื่องดื่มสดชื่นสดชื่นรสชาติ fruity นะคะ แนะนำเป็นตัวนี้เลยชาเขียว passion fruit ค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากมาชิมขนมหวานเครื่องดื่มสไตล์ไต้หวันแท้ๆเนี่ยแพรแนะนำให้มาที่ร้านนี้เลยค่ะ ร้าน ANG BAO ตั้งอยู่ที่ชั้น หก ไอคอนสยามแล้วนี่เองค่ะ สำหรับร้านนี้นะคะบอกเลยว่ากำลังอินเทรนด์มาก ๆ เลยค่ะ กับร้านการันไทยทีที่ไอคอนสยามชั้น G นี่เองค่ะ ชาไทยการันเริ่มต้นจากคุณแม่ค่ะ ที่เขารักแล้วก็ชอบชงชามากๆเลย ชงชาเนี่ยเสิร์ฟให้กับแขกที่มาที่บ้านเป็นประจำ ยาวนานกว่า ยี่สิบสาม ปีเลยนะ จากชาไทยบ้านๆนะคะ กลายมาสู่การันชาไทยที่เป็นแบรนด์อยู่ในไอคอนสยามแห่งนี้นี่เองค่ะ เป็นร้านเครื่องดื่มชาไทยที่แรกเลยนะ ที่มีเสิร์ฟอาหารคาวค่ะ และนี่เลยเมนูที่แพรสั่งมาค่ะ แปลกใหม่มากๆเลยเป็น egg Benedict นะคะ ราดด้วยซอสการันไทยทีค่ะ และนอกจากอาหารคาวนะคะ เขาก็ยังมีเครื่องดื่มค่ะ ขอเริ่มต้นด้วย signature เลยก็คือเป็น traditional การันไทยทีค่ะ เมนู black tea นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น morning rice ค่ะ afternoon kiss ค่ะ เมนูนี้น่ารักมากเลย เป็นเรนกรันไทยทีค่ะ หรือว่าชาไทยปั่นนั่นเอง นี่เสิร์ฟมามีท็อปปิ้งเป็นไอศครีมวานิลาด้วยอ่ะ การันไทยทีค่ะ อยู่ที่ไอคอนสยามชั้น G นะคะ ที่โซนเดอะวีรันดาค่ะ ก่อนจะพาไปแนะนำร้านสุดท้ายที่บอกเลยว่าไฮไลท์สุดๆ แพรก็ขอแวะมาอัปเดต Hot Item by Loft จะมีอะไรน่าช็อปบ้าง ตามแพรไปดูกันเลยค่ะ กระเป๋ากันกระแทกอเนกประสงค์ Hard Shell Case นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะสำหรับใส่สายชาร์จแบตหูฟัง ตัวเคสเนี่ยแข็งแรงไม่บุบแล้วก็ช่วยป้องกันสิ่งของไม่ให้เสียหายด้วย ไม่ว่าจะพกไปเรียนนะ หรือว่าไปเที่ยวเนี่ยก็สะดวกสบายสุดๆเลย ปากกา Pigma รุ่น Limited Edition จาก Pigma Micron รุ่นพิเศษที่ทำมาเพื่อฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น บรรจุ แปด แท่งค่ะ หมึกดำมีหัวทุกขนาดเลย ตั้งแต่หัว ศูนย์ศูนย์สาม ไปจนถึง ศูนย์แปด ค่ะ สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน Loft ICONSIAM และสยาม Discovery The Exploratorium เท่านั้นนะคะ ขอมาเอาใจคนชอบกินชานมไข่มุกบ้างค่ะ ที่นี่เนี่ยเขาเปิดร้านใหม่ค่ะ เขาเสิร์ฟอาหารคาวและหวานแบบเต็มรูปแบบเลยค่ะ แล้วตอนนี้เราก็นั่งอยู่กับคุณเกศเจ้าของร้านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำไมถึงทำมาเป็นร้านอาหาร เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเรารู้จักกันในฐานะร้านชานมไข่มุก
เสือพ่นไฟอะค่ะขายแต่เครื่องดื่มชานมไข่มุกเท่านั้น
ค่ะ
เหมือนมีฐานลูกค้าพอสมควร เราก็เลยเริ่มมีเป็นขนมหวานขึ้นมาก่อนหน้านี้ผลตอบรับอะค่ะค่อนข้างแบบดีมากและสาขาไอคอนสยามอะ location หรือว่าการตกแต่งของร้านเงี้ยแบบอยู่ริมน้ำเจ้าพระยาเลย คิดว่าน่าจะเหมาะสมที่จะแบบเหมือนมีอาหาร มีเครื่องดื่มแบบเป็น bar and restaurant ได้อะไรแบบเนี้ย
การตกแต่งคือแบบ โรงเตี๊ยม
เพราะ Fire Tiger ค่ะ กลิ่นอายของแบบทั้งทั้งโลโก้แล้วก็ branding เราอะมันจะเป็นแนวแบบจีน
ค่ะ
ๆ อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเนื่องจากเกดเป็นคนแบบชอบทานอาหารที่เป็นแบบเหมือน
จีนๆอะฮะ อืม
Chinese งั้นเรา create เมนูขึ้นมาให้เป็นอาหารจีนฟิวชั่นแบบมีกลิ่นอายของความเป็น western นิด ๆ น่าจะเหมาะสมกับที่นี่ได้เป็นอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้างั้นตรงหน้านี่โอ้โหหลากหลายมากๆเลยค่ะเราเริ่มกันที่เมนูไหนดีคะ
ชุดข้าวต้มเสือพ่นไฟก่อนเลยนะคะใช
โอเค
่
ก็คือเป็นข้าวต้มเนาะแล้วก็มีกับข้าวอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้เสือพ่นไฟนะคะ ก็จะแบบรสจัดจ้าน เผ็ดเปรี้ยว ข้าวอบเผือก ราดหน้าไก่ทรัฟเฟิลแล้วก็มาถึงซาลาเปาเห็ดทรัฟเฟิลค่ะ
โอเค
แล้วก็มีเฝอนะคะ
ค่ะ
จะเคี่ยวแบบประมาณ แปด ชั่วโมง
โหแล้วอย่างในชามนี้คือเป็นเนื้ออะไรคะ
เป็นเฝอเนื้อวากิวค่ะ
อุ้ยน่ารักกับ ดี ไอ วาย อ่ะคือให้เราแบบเทน้ำซุปเอง
ใช่แล้วเนื้อก็จะค่อยๆสุกนะคะ มาถึงเมนูถัดไปอันนี้เกดนำเสนอมาก เพราะว่าเกดเป็นคนกินอาหารรสจัดมากและเกดชอบมาก
อ่ะฮะ
ซุปหม่าล่ากิมจิโกจิเบอร์รี่นะคะ กับเนื้อห่มพริกนี่ อันต่อมาคือขนมจีบสามจักรพรรดินะคะ
น่ารัก
ปูหอยเชลล์แล้วก็กุ้ง เราก็จะมีหมูกรอบซอสของเรานะคะ ก็จะเป็นซอส มีส่วนผสมของ black sugar ที่เราใช้ทำชานมอะค่ะสะโพกเป็ดค่ะ crispy อันนี้ขายดีมากๆ
คืออะไรเอ่ย
เป็น best seller ของทางร้านเลย ไข่เสือมันม่วง เหมือนเรา create ขึ้นมาเพื่อสาขาไอคอนสยามโดยเฉพาะ
มาถึงเครื่องดื่มสุด cute
จะเป็นชาแตงโม สตรอเบอรี่ ส้ม ลิ้นจี่ จะแบบดื่มแล้วสดชื่นมาก ข้างในก็จะมี texture เป็นผลไม้ นี่ก่อนดื่มต้องเขย่าขวัญก็อันนี้เป็นแบบชาส้มยูสุนะคะ
น่ารักมาก นอกจากอาหารเมนูต่างๆแล้วเนี่ยที่นี่ก็ยังมีขนมหวานใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่มีขนมหวานก็จะ base มาจากเครื่องดื่มเสือพ่นไฟ อยากให้มาลองเพราะว่าอร่อยมากๆค่ะ ปกติเราก็จะเปิดจนถึงสี่ทุ่มเลยให้กับแบบคุณลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาบางทีแบบอยากซื้อกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย อย่างอาหารก็จะ last order สามทุ่มครึ่ง
ก็สามารถตามมาได้อยู่ที่บริเวณชั้นไหนตรงไหนคะ
ใช่ อยู่ที่ ไอคอนสยามชั้น G โซน Veranda ค่ะ โซนริมแม่น้ำเลยนะคะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เกดมากๆเลยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ สี่ร้านเปิดใหม่ในไอคอนสยามที่แพรพาทุกคนไปเช็คอิน อย่าลืมตามมากันให้ได้เลยนะคะสำหรับรายการ SIAM Check In นะคะ จะมีร้านเด็ดร้านดังร้านไหนไปให้เช็คอินเนี่ย อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ